ครับตอนนี้เรามาถึงเรือกันแล้วนะครับ เรือมันไม่แตกโอ้ข้างล่างมันแตกหมดแล้วเนี่ย
ตัวนี้ก็หลายตังค์นะเนี่ย
เยอะดิ เยอะดิ เยอะดิต้องมาเทตอหม้ออีกอ่ะ
ว่าหลายตังค์เนี่ย
ดีไม่ไปโค่นตรงตรงโน้นอ่ะเออ
ไม่รอดตังค์
นี่ครับสภาพคลื่นใหญ่มากนะครับ อืม ได้ครับได้มั้ง ได้ ไปได้เดินได้ ทำได้มั้ง โทรไปบอกแล้วไม่ใช่ รู้ไหมว่ามันขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหน อายุ
ตังค์ก็หาไป
เยอะ
ดีไม่รอดนู่นก็ดูหน่อยตังค์
ดูไทยนู่นไงตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันเนี่ยหลายคู่เนี่ย
เออ ตรงนี้ก็หลายตังค์แล้วนะ
มันก็น่าจะเป็นน่าจะสองมั้งอ่ะ สองคู่
ดูแล้วก็ตังค์แล้วดู
เออ เข้ามันน่าจะมาซอกนี้นะมั้งเนาะมันอัดเข้าไปนี่เนาะหืม เกยพอดีมันเข้ามาเกยนะครับ เรือจอดอยู่ข้างนอกนู่นนะครับแล้วมันเข้ามา อืม อะไรไม่ให้เกิดมันก็เกิดขึ้นได้ อืม ช่วงนี้น้ำลงแล้วมั้งเนี่ย ต้องถามเขา ว่าเราให้ช่างเราเข้ามาได้ป่ะ เออขอโทรเขา ไปดูใกล้ๆครับ คือมันใหญ่ ครับตอนนี้เรามาดูที่เกิดเหตุแล้วนะครับ สภาพเรือ สภาพหงายท้อง นะครับ สภาพโอ้ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับมันเป็นอุทกภัย นะครับ เชือกสมอน่าจะขาด โอ้ ยทาง ทางแตกหมดแล้วครับ มีทางเดียวรื้ออย่างเดียว นะครับถ้าไม่รื้อไม่ได้ครับเดี๋ยว นะครับรื้อแล้วก็ต้องซ่อมสะพานให้เขาอีก ครับ โอ้ เสียหายเยอะครับนะครับเราต้องมาทำสะพานให้เขาใหม่เพราะว่าสะพานเขาทำไว้มันยื่นออกไปนู่น นะครับทีนี้ว่าเรือเรามากระแทกเกยเราก็ต้องซ่อมให้เขา ไม้นะครับ รื้ออย่างเดียว ตรงนี้เป็น บ้านริมเลนะครับ ดูบรรยากาศ เรือบงเรือใบเอาขึ้นมานะครับ ปกติเรือเขาจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับดูสภาพ เป็นเป็นโชว์นะครับเอาไว้โชว์ นะครับเอาไว้โชว์ดูครับความแรงของลม นะครับ เรือตะแคงนะครับ เป็นน่าจะเป็นลมหมุนครับดู ตั้งเฉียวๆนะครับมาอีกแล้วครับ นะครับลมจะแรงหน่อยนะครับ ดูครับยังไม่เงียบนะครับแต่เมื่อคืนนี่แรงมากนะครับ แรงมากหลายเท่าตัว นะครับสามารถกระชากเรือขาดมา ครับอันนี้เปิดเลยครับหงายท้อง โอ้เลิก ไปหมด สภาพเรือครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมานะครับ ช่วยกันเก็บกู้นะครับถอดใบจักรหางเสือ นะครับต้องมารื้อเรือออก ถอดอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับมันจะลำบากตรง ช่วงที่ เราจะมาถอดรื้อนี่แหละครับมันมีคลื่นมีลม อาศัยว่าให้น้ำมันแห้ง ครับ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับ มันเป็นอุทกภัย นะครับในเหตุการณ์นะครับ นี่นะครับทะเลมันไม่แน่ไม่นอนนะครับมันเกิดพายุ ขึ้นมานะครับไม่เข้าใครออกใคร นะครับ นู่นครับไม่ใช่มีแต่เรานะครับนู่นเรือ ครับฝั่งนู้นครับเรือโยง นะครับเรือโยงก็อยู่นู่นครับขึ้นไปอยู่บนหินทั้งเรือแม่เรือลูกนะครับไปอยู่บนโน้นหมดเลยนะครับเรือโป๊ะ เป็นเรือโป๊ะนะครับ อ่าโป๊ะเขาจะเข้าไปอยู่ข้างในนู่นนะครับนั่นก็เป็นตัวหัวลากนะครับอยู่ข้างๆกันนะครับเข้าไปข้างในนู่นนะครับ จะไปอัปเดตให้ดูนะครับนู่นจอดคู่กันอยู่ครับ นะครับ ครับ ครับ หินกันทั้งนั้นนะครับเชือกขาด นะครับ มาช่วงเวลาตีหนึ่งตีสองนะครับแรงมากนะครับในเวลานั้น นะครับอยู่ข้างๆกันเลย โอเคครับกล้องเหวี่ยง นะครับเดี๋ยวตอนจะมาเก็บกู้เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ว่าไง เขาว่าไง ฮะ อืม ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ ก็มันอุทกภัยเนาะ
ฮะ
ก็มันเป็นอุทกภัยเนาะ
เออเออ
อืม เดี๋ยวเสียเขาเสียหายเราก็มาทำให้เขาแค่นั้นน่ะ
เราเรือมันแตกมันเรือนิดเดียวเรือ
ข้างนู้นมันเละแล้วว่ะ
ฮะ
ข้างนู้นมันเละแล้วว่ะ
มันรู้เสร็จแล้วเขามีช่างนะ
ฮะ
ช่างทานก็มี
อ๋อแล้วก็
ช่างพวกอะไรแล้วก็เยอะใจเยอะ
อ๋อแล้วก็บอกเขาแล้วก็เข้าใจอย่างเดียว
เออเดี๋ยวรอต้องรอรู้เขา
อืม
มีไปรอตรงนู้นเดี๋ยวตรงนู้นแบบฟัง
เดี๋ยวดิ
ตรงนู้นแตก
อืม
มีตรงนู้น
ทีนี้ก็น่าจะเป็นสองคู่มั้งเนาะจะมีสองช่วง
เสาที่ กลับล่างได้ ร้อยขาแล้วเสาที่ขั้น
นะ อืมไม่รู้
สุดขาล่างแล้วเสาที่ขั้น
ต้องประคองเอามั้งมาโคลงมาอีก
อ่ะ ไม่โดนครับ
เอาละครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ชมอีกทีนึง ครับบริเวณนะครับต้องรอน้ำลงอย่างเดียวถึงจะทำได้เนาะ
ทำงานนี่มันเสียเวลามันได้ทุกภาคทุกผู้นะค่าแรงจะแพงเพราะทำมัน
มัน มันไม่ได้เต็มที่อ่ะ
ไม่ถือว่าสิ
อืม
ค่าแรงหรือไหนตังค์
อืม อ๋อได้ป่ะ
อันนี้เสียอีแสนบาท
เออ เรื่องก็เสร็จหมดแล้วแต่กลับเรือมาเป็นได้อย่างนี้
เสียมันสองแสนอยู่
อืม
มือไม้ขายลงผล
ฮะ
มือไม้ผลยุ่ง
อืม เสียเวลาอ่ะ ลูกน้องมันช่วยเอา ช่วยขนเอาร่างอ่ะ ดีนะเอาเรือจอดไว้สะพาน ไหวไหมต้องนั่งฝั่งโน้นนะ ขึ้นเขากันแล้วครับไป
เจอไม่ครบเลยเนี่ย
ฮะ
เจอไม่ครบไม่แพ้ เจอเปล่าว่า
อืม อยู่บนเขา
เจอดังเดิมด้วยเนี่ยไม่ครบ
อืม เดี๋ยวเราเราขึ้นมาบนเขาดูวิวยอด ไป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  สูงมาก นู่นครับชายทะเลลงแวงล่างนู่น